สู่ฤดูแล้งแล้วนะคะ ใบยางก็เริ่มร่วงลงมาค่ะนี่คือใบยางพารานะคะ ที่ ลมพัดแล้วก็เริ่มร่วงลงมาจะเห็นว่าที่ต้นนะคะ มีสีแดงๆแล้วก็ บางต้นก็เริ่มมีใบสีเขียว ผลัดใบขึ้นมาแล้วนะคะ จะเห็นว่ามองเห็นได้ชัดนะคะบนถนนด้านโน้นก็จะเห็นแดงๆค่ะ เนี่ยใบยางพาราผลัดใบช่วงเดือนมกรากุมภาค่ะที่ก็ผลัดเยอะๆนะคะ ทีนี้บริเวณใต้ต้นยางนะคะ เรามาดูต้นยางดีกว่า นี่ค่ะ พอผลัดใบเลยนะคะ จะร่วงเยอะมากเลยบริเวณที่ใต้โคนนะคะเนี่ยค่ะ แล้วใบยางนี่นะคะ เวลาเราเดินในสวนยางอะค่ะ มันจะลื่นนะคะ บางครั้งเราไปเหยียบนี่มีโอกาสล้มนะคะแล้วใบมันจะมันๆวาวๆอย่างนี้นะคะ เห็นปะ มันๆวาวๆอย่างเงี้ยค่ะ จะร่วงง่ายๆ แล้วก็ มันจะปลิวไปทั่วเลยค่ะ แต่ก็เป็นปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งให้ต้นยางนะคะ เวลาผลัดใบทับถมกันมาเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยให้สวนยาง สวนยางบางแห่งก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะมีใบยางเป็นปุ๋ยให้เป็นอย่างดีแล้วค่ะ แล้วบางที่บางสวนที่เขาอยู่บนพื้นที่ลาดชันภูเขาอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยนิยมใส่ปุ๋ยกันสักเท่าไหร่ค่ะ ใส่ปีละครั้งหรือบางสวนก็ไม่ใส่เลยค่ะ เพราะมีใบยางหล่นเป็นปุ๋ยให้อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะมองเห็นนะคะ การหล่นของใบยางพารานะคะ ค่ะ ปีนี้นะคะ มีฝนตกด้วยบางทีร่วงเร็วมากเลยค่ะ เวลาร่วงจะสวยมากเลยนะคะ ค่ะจะเห็นว่าผลัดใบใกล้จะหมดแล้วนะคะ สามารถเอาไปหมักเป็นปุ๋ยได้นะคะ ใบยางนะคะ นี่ค่ะ บางพื้นที่นะคะ ที่ใบดกๆมากจะหนา เวลาเดินนี่จะเจอแต่ใบยางนะคะ เหยียบลงไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือบริเวณใต้โคนต้นนะคะ นี่ค่ะ ช่วงฤดูที่ยางผลัดใบหรือว่าเริ่มมีใบอ่อนอย่างต้นนี้นะคะ เริ่มแตกใบอ่อนเนี้ยเขาจะ งดกรีดชั่วคราวนะคะ เพื่อ ให้ยาง ได้พักฟื้นนะคะ ได้พักฟื้นลำต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอยอดอ่อนๆเนี้ยเขาจะเริ่ม หยุดกรีดชั่วคราวค่ะ พอใบเริ่มแก่ พ้นใบเพสลาบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มกรีดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใบสีแดงๆสดๆร่วงจะสวยมากเลยค่ะ แล้วก็มีลมพัดโชยๆมานะคะ ใบยางเขาจะปลิวสวยนะคะ บางท่านที่ไม่เคยมาเห็นก็จะคิดว่าเอ๊ะต้นยางตายหรือเปล่านะคะ เห็นมีแต่ก้านเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ